ไม่ใช่ Ambassador สิ brand Ambassador
อ๋อไอ้บาร์เตอร์โอเค
แรงมากตัวแทนเนาะ
ถ้าซื้อภายใน10 นาทีนี้นะครับผม
เอาเป็นไงวันนี้ความรู้สึกเอาเลย
ไม่ได้ไม่ใช่ ครับผมก็
เอาวันนี้
สำหรับ AA Vitality ครับผมอยู่มา 8 ปีแล้วนะครับเป็น brand ambassador มา 8 ปีแล้วนะครับก็ยิ่งอยู่ก็ยิ่งสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ผมรู้สึกว่าการมีสุขภาพดีเราทำให้มันสนุกได้และตัว
เออ
AA Vitality เนี่ยก็สนับสนุนสิ่งนั้นนะฮะคือทำให้มันเป็นเรื่องง่ายครับผม
มันง่ายยังไงกันจริงๆแล้วว่า
ก็คือเขาตั้งแต่เขาทำมาเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ ตรงที่เขาพยายามปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของทุกๆคน
อืม
มากขึ้น แล้วก็ทำให้ง่ายขึ้นตรงที่ใครอยากทำอะไรใครชอบทำอะไร อย่างการนอนก็สะสมคะแนนได้อย่างเงี้ยอย่างการแค่เดินเล่นพาน้องหมาไปเดินเล่นในหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็สามารถสะสมคะแนนได้ คือทำอะไรก็ได้ได้ทุกอย่าง
แล้วไปเอาคะแนนไป
คะแนนทำอะไร
เอาคะแนนเอาไปแลกเอาไปลดแล้วก็รู้สึกมั่นคงขึ้นไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องมีอะไรมากมาย แค่มีเราสองคนก็ happy มากๆแล้วก็อยู่กับครอบครัว
คืออยู่บ้านทำทุกอย่างเลยเหรอคะ
ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ก็ยังเหมือนเดิมเมื่อวานยังแบบพาลูกไปเดินทำความสะอาดบ้านจัดของในบ้านเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคริสต์มาสแล้วก็ไปจัดต้นไม้อะไรเงี้ยจัดไฟที่บ้านทำสวนอะไรต่างๆเราก็ท
เออ
อย่างรัก
แล้วคุณคิมทำอะไรอ่ะ
เออ
ำนั่งดู
นั่น
น้อย
เขาบอกว่าเขาก็ทำอยู่
เขา ก็ทำช่วย
อ๋อ
ทำกับข้าว ช่วยนู่นช่วยนี่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานไปติดไฟต้นคริสต์มาสก็พยายามแบบช่วยจับบันไดให้ไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็
แต่
แต่แต่
ช่วย
เหมือนกวดน้ำนี้เหรอ
เขาก็แบบเป็นสายแบบออกไอเดียไงเราก็ทำตาม
อ่า
แล้วเราเป็นคนทำ
ใช่ใช่
โอเคไหม
แล้ว เออ
สนุกมากเลยครับเมื่อวานคือแบบ happy มากชีวิตช่วงนี้ happy มาก
แล้วอย่างล้างจานเนี่ยปกติเรามีวันที่เราขี้เกียจนะแบบพิมพ์ช่วยหน่อยนะ
ไม่เรารู้สึกว่าเราชอบ
อ๋อ
ทำเองสบายใจกว่า
เราชอบ ใช่เราชอบล้างจาน ใช่ใช่
อันนี้ตกลงเป็นสามีหรือเป็นพ่อบ้านคะ
เป็นได้ทุกอย่างสำหรับคิมเบอร์ลี่ครับ
ไม่
ฮัลโหลพี่
เออ
อะอย่างสอง
แต่เราโอเคใช่ไหมที่เราต้องทำทุกอย่างทุกอย่างในบ้าน
เฮ้ยโอเคดิโอเคไม่โอเคผมก็อยู่ไม่ได้นะเราก็ทำด้วยความสบายใจแล้วก็เราอยากทำด้วยใช่ครับ
อ๋อ
เอออาจริงเขามีบ่นนะพอเราทำไม่สะอาดล้างไม่สะอาดเด็กเขามีบ่นไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มีใช่
ทำไม่สะอาดให้ทำมาเอง
ไม่มีเดี๋ยวไม่พูดโอ้ย
ไม่มี ไม่มีไม่มีครับไม่มีบ่นไม่มีบ่น
เออจริงๆ2 ปีที่ผ่านมาแบบมีคือแบบอะไรคู่ก็มีแบบ ง้องแง้งกันทะเลาะกันเรามีไหมคู่เรา
น้องแงงอะมีแน่นอนมีแน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือเราเจอกันค่อนข้างน้อยนะฮะเพราะว่าผมก็เนี่ยถ่ายอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ย ก็มีกันบ้างเวลาไม่เข้าใจไม่มีเวลาให้แต่ก็พยายาม balance ทุกอย่างให้มันกลับมาเหมือนเดิมครับผม
ส่วนใหญ่ใคร
ปกติถ้าเวลาทะเลาะกันหรือแบบตีอย่างเงี้ยเรื่องอะไรส่วนใหญ่
ตีกัน
เรื่องอะไรเหรอ กินอะไร
เอาปัญหาใหญ่
จะกินอะไร
อันนี้ปัญหาใหญ่
ก็แล้วแต่ก็จองไปเลยอะไรเดี๋ยวตามไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แค่นั้นจะไปที่ไหนดีอ่ะเนี่ยทริปเนี้ยจะไปที่ไหนดีจะไปเมื่อไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ตีกันนิดหน่อย
เออ เออ
แค่เรื่องแค่นี้
ทุกคู่ของก็จะเป็นอย่างเงี้ยพี่หมากมีวิธีแก้ยังไงบ้างอยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบอะไรก็ได้แล้วแต่ไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้
มีวิธีแก้ยังไงบ้าง
ไม่น่ามีวิธีแก้ วิธีแก้ก็คือก็แล้วแต่แล้วก็ ไป
อย่างผู้ชายเราเนี่ยเราบอกว่าแล้วแต่คือแล้วแต่จริงๆ
แล้วแต่จริงๆไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่ได้ประชดไม่ได้ประชดไม่ได้อะไรนี้
เราก็อยากตามใจ
เออแต่ผู้หญิงก็จะแบบมองอย่าง
ช่วยคิดบ้างสิ อ้าว
เออ
แล้วยังไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ยอมยังไงก็ได้ยังไง
เออไง
แล้วมันจบยังไงอ่ะ
จบตรงที่ ก็ถึงเวลาเราก็ไปเที่ยวกัน
เออ
จริงเขางอนบ่อยไปเรื่องแค่นี้
อ๋อไม่หรอกครับผมก็พูดเล่นเหมือนกันแหละจริงๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แต่ on air ไปแล้วนะอันนี้คือ
ยังไงที่เรางอนกันบ้าง
on air ไปแล้ว
on air แล้วอะไรอย่าง2 ปีเนี่ยมันมีแบบว่าข้อตกลงหรือคำมั่นสัญญาอะไรเพิ่มกันไหมแบบหรือแบบความหวาน
ไม่ค่อยมีอะไรครับผมส่วนใหญ่จะคุยเรื่องอนาคตเรื่องตัวเล็กมากกว่า
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ที่คุยกันทุกวันนี้คือแบบก็คนรอบข้างเหมือนกันแบบเวลาไปกองถ่ายไปเจอพี่ๆนักแสดงเขาก็จะถามว่ามี plan หรือยังอยากเจอพี่ๆอยากเจออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่ามี plan หรือยังอีกเร็วไหมบางคนก็บอกให้รีบมีบางคนก็บอกว่าเฮ้ย ใช้ชีวิตไปก่อนนะอะไรเงี้ยเราก็อยู่ตรงที่กำลังประมวลผลกันอยู่
อ่ะแล้วที่คุยเป็นยังไงบ้าง
ถึงไหนแล้ว
ที่คุยเป็นยังไงจริงๆเราก็ยังน้องอ่ะเพิ่งถามเมื่อวานเลยแบบนั่งคุยกันสองคนว่าสรุปเราจะเอาตามที่หมอดูเขาดูไหม
ก็คือปีหน้า
เราจะ fix ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือปีหน้าเราผมก็บอกว่ามันก็แล้วแต่นะสำหรับเราอ่ะ
อะไรอีกแล้วแต่อีกแล้ว
ผมก็คือนึกออกว่าเราไม่ได้จะ fix หรือว่าเรามีก็ได้หรือไม่มีก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันก็พร้อมทุกอย่างแล้วอ่ะแต่ว่าถ้าจะมีเราก็แค่ต้องปรับตารางเวลางานเราต้องปรับชีวิตนิดหน่อยปรับห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติว่าจะมีจริงๆก็เตรียมตัวได้
อ่าอ่าอ่า
แต่เขาบอกปีหน้าเฮงแล้วนะเธอ
จริงเหรอปียังเป็นปีม้าอยู่ใช่ไหมถ้าเป็นปีหน้าแล้วใช่ใช่ปีม้าอยู่
อ่ะแล้วเขาบอกไป
จริงๆก็อยากมีครับเพราะว่าหนึ่งก็หลายเหตุผลก็บอกว่ากลัวจะเล่นกับลูกไม่ทัน กลัวเหนื่อยนะฮะแต่ผมไม่กลัวผมว่าผมแข็งแรงมากเลย
เอออ่ะแล้วคิมอยากมีไหม
มีเขาก็อยากมีทุกวันนี้ก็แบบส่ง
เขาก็อยากมีแล้ว
อยู่ผมอยู่ในกองน้องก็อยู่บ้านหรือว่าไปทำงานผมก็ส่งรีวให้ดูแบบ เจอคลิปลูกสาวเจอคลิปลูกชายเล่นกับหมาเงี้ยโอ้โหใจละลาย
น่ารักน่ารัก
แต่ถ้าจะมีทันปีหน้าต้องวันนี้แล้วนะคะ
เออ
อื
กลับไปเลย
ม อ่าน่ะ ตามนั้น
อันหน้าคืออะไรคะ
คึกเลยอ่ะคึก
ตามนั้นมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไร
มันต้องเริ่มนะเร่งเครื่องนะเพราะว่ามันด้วยความที่
เออ
เราคุยกันแล้วว่ามันจะมีช่วงที่เราต้องลอ
ต้องลองก่อน
งใช่ครับมีแล้วธรรมชาติใช่แต่มีเราก็มีแผนสำรองไว้อยู่แล้ว
ธรรมชาติก่อน แต่มี
เรามีช่วงแล้วมีช่วงแล้ว
แต่มีไป check up ร่างกายเรื่อยๆหมอ
ใช่อะไรอย่างนั้นก็ใกล้ๆก็คงต้องทำอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ตอนนี้คือ confirm ว่าฟิตปัง
ฟิตมาก
เอ้ย
ฟิตมาก
เออมีน้ำยา เออ
ชัวร์ชัวร์
เอออะอะไร
มั่นใจมาก
ย้อนไปนิดนึงอย่าง2 ปีมีของขวัญอะไรให้กันไหมวันแต่งงานไหมของขวัญแต่งงาน
ของขวัญครบรอบเอ๊ะผมเอาอะไรให้เขานะผมจำไม่ได้
อ่ะ เป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่องละไม่เขาก็มีให้ผมนะเขาก็มี
เขาให้อะไรล่ะ
ให้โทรศัพท์ใหม่เพราะว่าผมใช้มา3
นี่
ปีละ4 ปีละเขาก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เอ๊ะผมจำไม่ได้ผมทำอะไร
เออ เป็นเรื่องแล้ว
เป็นเรื่องอะไม่รู้แต่เราก็พยายามแบบ เนี่ยครั้งที่แล้วผมก็ไปทริปพาเขาไปเที่ยวไปทานอาหารอะไรเงี้ยครับ ก็เติมให้กันตลอด ไม่ขาดไม่มองข้าม
จะมีแฟนมีตใช่ไหม
อ๋อแฟนมิตที่ฟิลิปปินส์ครับ
อ่าเป็น
ครับก็ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ตื่นเต้นแล้วก็รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่2ที่3แล้วมั้งที่ไป ก็เจอแฟนคลับที่นั่นเขาก็ยังแบบชื่นชมชื่นชอบในผลงานเก่าๆของเราอยู่นะก็เดี๋ยวไปพอไปถึงก็น่าจะไปอัปเดตเรื่องราวชีวิตเรื่องราวผลงานที่เขาให้ฟัง
จริงๆมีแฟนมีตต่างประเทศบ่อยไหม
ไม่บ่อยไม่บ่อยครับไม่บ่อยน่าจะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง <laughs> ใช่ ครับผม
รู้สึกไงเขาเรียกร้องมาจาก
ดีใจ ดีใจสิเขาอุตส่าห์จำเราได้เนาะ <laughs> เรายังไม่หลุดโคจรนะโอเคเราก็ยัง happy เราก็อยากไปเจอเขาครับ
คุณทักไปเป็นยังไงบ้างแฟนคลับต่างประเทศ
ก็ไม่มีอะไรนะเขาก็ทำตามสิ่งที่เราบอกทุกอย่างสิ่งที่เราขออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ คุกคามหรืออะไรเจอแต่คนน่ารักแล้วก็การต้อนรับเขาก็ดีมากๆแล้วก็ การจัดระเบียบการทำงานของเขาก็ค่อนข้างดี ใช่ครับ
โอเค
ครับผม
ปิดเลยจบนี้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออจบเลย
จบเร็ว
ไม่เยอะไม่เยอะ
ม้วนแล้วจบเลย
อาจารย์หมากหนึ่งสอง แล้วตั้งรูปหนึ่งด้วยแล้วตั้ง
ครับ